หลังเสร็จสิ้นภารกิจเดินทางเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นรวมไปถึงประเด็นปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ได้รับคำแนะนำจากคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถึงวิธีการแก้ปัญหาร่วมกันครับ นายกยังเปิดเผยว่าไทยเชิญนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเยือนไทยอย่างเป็นทางการด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นต้นปีหน้าครับจะได้พบกันอีกครั้งขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีมาเลเซียยังได้แต่งตั้งนายทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษาอย่างเป็นทางการครับเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดการประชุมระดับนานาชาตินะครับเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรัฐบาลมาเลเซียซึ่งดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนในปี 2025 ซึ่งไทยก็ได้ตอบตกลงครับและแสดงความพร้อมที่จะร่วมสร้างสันติสุขนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ในเมียนมาที่จะช่วยกันเจรจาให้เกิดความสงบสุขภายในภูมิภาคครับ ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียแถลงข่าวร่วมกันนะครับเพื่อยืนยันการเป็นมิตรประเทศและความร่วมมือที่มีต่อกันโดยเน้นรักษาพลวัตความสัมพันธ์เพื่อสันติสุขขณะที่ไทยพร้อมสนับสนุนการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียในปี 2025 ครับและเห็นพ้องที่จะส่งเสริมด้านการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงชายแดนเศรษฐกิจดิจิทัลและการท่องเที่ยวส่งเสริมความร่วมมือในอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลทั้งนี้ที่ปรึกษาประธานอาเซียนปี 2025 ของมาเลเซียจะเป็นกลุ่มที่ปรึกษาซึ่งจะมีสมาชิกจากหลายชาติในอาเซียนร่วมงานกันครับ